ได้ค่ะ
ทันไหมก้าวเคลื่อนทันไหม
ทันค่ะ
เห็นการก้าวเห็นการเคลื่อน เห็นไหม
เห็นค่ะ
ทำให้ทันมันอยู่ที่การใส่ใจนะ เคล็ดลับของมันคือการใส่ใจทำให้เรารู้ทัน เราใส่ใจ มองไปที่เท้าเรียกว่าใส่ใจใช้ใจมองนะ พอใจอยู่กับเท้าแล้วก้าวเราเรียกว่าใส่ใจก็จะเห็นการก้าว พอก้าวเสร็จใจอยู่ที่ฝ่าเท้า แล้วค่อยๆเคลื่อนเนี่ย เราจะเห็นตัวเคลื่อนของเท้า และจากนั้นก็ ใส่ใจเท้าหลัง แล้วก็ก้าวอีกก็จะเห็นการก้าว ใส่ใจฝ่าเท้า แล้วเคลื่อนก็จะเห็นตัวเคลื่อนทำให้ทัน ตัวนี้คือเคล็ดลับ ปวดเมื่อยมีไหมปวดเมื่อย
มี
ปวดที่คอยังมีอยู่ไหม
ไม่มี
ปวดคอเกิดจากเดินก้มหน้าแก่การเงย เงยแล้วก็บิด บิดไปบิดมาบ่อยๆปวดไหล่มีไหม จับมือแน่นแข็งแข็ง ไหล่ตกทำให้ปวดไหล่แก้โดยการทำแบบนี้ แล้วก็ตามออก แล้วก็บิดไปนี้ บิดไปบิดมานี้ นี่แก้ปวดไหล่ ปวดบั้นเอวมีไหม ก้าวเท้ายาวทำให้ปวดเอวก้าวสั้นจะไม่ปวดนะ ก้าวเท้ายาวเวลาเคลื่อนกายมันทำให้ขายืด ต้นขาไปดันเอว แต่ก้าวเท้าสั้นมันบังคับให้ขาหย่อน ต้นขาไม่ดันเอวก็เลยไม่ปวด ปวดน่องมีไหม ไม่มีปวดฝ่าเท้ามีไหม ปวดฝ่าเท้าก้าวไปหนึ่งก้าว แล้วตั้งนี้ ตั้งเสร็จแล้วโยกไปข้างหน้าโยกมาข้างหลังทำบ่อยๆทำทีละข้าง ทำข้างหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไปทำอีกข้างหนึ่ง ทำบ่อยๆแก้ปวด ฝ่าเท้า เข้าใจไหม
ใช่ค่ะ
ทิ้งน้ำหนักไปทางซ้ายสบายๆเห็นตัวเคลื่อนชัดเจนไหม
เห็นค่ะ
ทิ้งน้ำหนักไปทางขวาสบายๆเห็นตัวเคลื่อนชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะ
ไปทางซ้ายอีกชัดไหม
ชัดค่ะ
ไปทางขวา ชัดไหม
ชัดค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างซ้ายแล้วไปทางซ้ายเห็ หนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจฝ่าเท้าข้างขวาไปทางขวาเห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เห็นค่ะ
สังเกตเท้าซ้ายและก้าว ก้าวเสร็จใส่ใจฝ่าเท้าและเคลื่อน พอเท้าหน้าตึงใส่ใจเท้าหลังและก้าว ก้าวเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเคลื่อน เห็นหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไหม
เห็นค่ะ
ใส่ใจเท้าหลังและก้าว ก้าวเสร็จสังเกตฝ่าเท้าแล้วเคลื่อน เดินไปเรื่อยๆนะ ชัดเจนไหมชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนแล้วก็เอาภาชนะมาปูนั่งนะ